ไปแล้วทุกคนต้องเป็นอย่างนี้หมดไม่มีใครที่จะไม่เป็นอย่างนี้ เพราะงั้นเราอยู่บนโลกนี้ไม่กี่ปี เดี๋ยวเนงก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมาเป็นอย่างนี้เราหนีจากอย่างนี้ไปไม่ได้ผู้ใหญ่ก็หนีจากนี้ไปไม่ได้เพราะงั้นแล้วเนี่ยพึงระงับใจเราแล้วก็ระลึกไว้เสมอว่าไม่รู้จะโกรธกันทำไม ไม่รู้จะทะเลาะกันทำไม ไม่รู้จะขโมยกันทำไมไม่รู้จะโกหกกันทำไม ไม่รู้จะเป็นชู้กันทำไม เพราะที่สุดแล้วก็ต้องมานอนราบเรียบกับสิ่งเหล่านี้ นี่คือความจริงที่เราจะต้องเผชิญไม่มีใครหลบได้ไม่มีใครหลบเลี่ยงได้ ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ย พึงจำไว้เป็นสังวร ฟันที่สวยงาม ก็เป็นฟันอย่างนี้แหละ ผิวหนังที่สวยงามก็กลับมาเป็นผิวหนังอย่างนี้แหละ เนื้อตัวที่อ่อนนุ่มน่าลูบไล้ก็ต้องกลับมาแห้งแกร่งอย่างนี้แหละ และเราไม่พ้นไปจากอย่างนี้ เพราะงั้นเราจึงเอามา สังวรจิตใจเราเสมอว่า ยังไงที่สุดแล้วเราก็ต้องมาเป็นอย่างนี้ ระงับไว้โกรธคนนั้นไม่พอใจคนโน้นไม่พอใจคนนี้คนนั้นไอ้นั่นเป็นเรื่องของอารมณ์มันสมมุติโลก ที่สุดแล้วเราต้องมาเป็นอย่างนี้มันมันไม่ ไม่รู้จะไหลไปกับกระแสสมมุติทำไม เรานำสิ่งนี้มาย้อมใจเรา ย้อมใจอยู่เนืองๆเราก็ไม่รู้จะสะสมไปทำอะไร เราก็ไม่รู้จะไป ขโมยเขาทำไมไม่รู้จะไปเป็นชู้เขาทำไมไม่รู้จะไปเบียดเบียนเขาทำไมไม่รู้จะโกหกทำไมเพื่อให้เราให้ได้ดังสิ่งเราต้องการ ที่สุดแล้วเราก็ต้องมานอนตายแห้งซากอย่างนี้ เอาอย่างนี้มาเป็นบทเรียนสอนใจลูก ไม่มีใครพ้นไปจากนี้เราก็ยังอยู่อย่างเขาเรียกว่าเท่าทัน และรู้จักความจริง เมื่อเรารู้จักความเป็นจริงเราก็จะไม่โมฆะที่เกิดมาชาตินี้หนึ่งชาติที่มีอยู่กันเพียงแค่ไม่กี่สิบปี ราตรีหนึ่งมีเท่ากันทุกคน แต่หนึ่งราตรีของทุกคน มันมีค่าไม่เท่ากัน ก็ขอให้เราใช้ราตรีและคืนวันเนี่ย ให้มันสมภูมิที่ได้เกิดมาแล้วกันขอสา ไปเดี๋ยวยกเอามาทั้ง ทั้งทั้งนั้นเลยยกมา
ผ้าค่ะ
ไปเดี๋ยว
พระอาจารย์ค่ะผ้ามาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยกมาทั้งทั้งนั้นเลยทั้งทั้งทั้งผ้าทั้งที่นอนเลย หลายคน
มีอะไรเหลือไหมถอยนะครับถอยนะครับ
อ่า โจโจอยู่นะโจ
หกหรือแปด หกอ่าโอเค มาส่งมา
อ้าวยกมา
รับรับรับตรงนี้
รับฝั่งโน้น
ลงไปหน่อย
เดี๋ยวดูผ้า เอาเอากันไกลมาพระ
ถอยหลังลงไป
ทำขอเป็นคุณก็ว่าไป
พอพอนิดเดียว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 
เอาอะไรมาลองไหม
เอาเดินหน้านิด เดินหน้านิดเดียว
ไปไปถ่ายนั่นไปถ่ายองค์หน้าเลยไปถ่ายองค์
สามเส้นสามเส้นพอวาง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  วาง
แม่นั่นเลยถ่ายเลยไกลๆ
วาง อ่ะไม่เป็นไร
ไปผ้านั่น
ไม่เป็นไร
หมอนเหมือนเดี๋ยวเผาไปเลยทีเดียวไป
หมอนเดี๋ยวมันก็ร่วงลงไปข้างล่าง มาเอาหมอนขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าป้าป้าซักผ้าคุณก่อน
เดี๋ยว
โน่นเลยองค์หน้าเลยไปใกล้ๆเลย
ไม่กลัว
อันนี้ เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ที่หลัง
ออกก่อนเดี๋ยวมันไฟมันไหม้ไม่หมดนะ
ไปถ่ายหน้าเลย
เทพ พรรษาเยอะมาสามคนเทพหลวงพ่อ
ไม่ได้เรื่อง
เอ๋
อ่ะ อ่าเดี๋ยวให้พระ เห็นชัดเจนนะเนี่ย เนี่ย คนเราทุกคนต้องเป็นอย่างนี้แล้วท่านดูไว้ ดูไว้ทั่วประเทศเลย
ปัญญา
เนี่ยเดี๋ยวก็ให้พระบางสกุลเนี่ยแห้งตายมาตั้งเป็นสิบสิบปีละ แต่เขาก็ยังนำศพนี่แหละเนี่ยมาไว้เพื่อหาหวยบ้างเพื่อล่างทรงบ้างเพื่องั้นบ้างเพื่องมงายแต่ถ้าเรามีศพแล้วเห็นอย่างนี้ ไว้ปลงอนิจจัง นะไว้เห็นความเป็นจริงพอทุกคนเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เป็นประโยชน์ อย่าเอาซากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือใครเนี่ยมาเก็บไว้เพื่อหาลาภสักการะเลยท่านจะเป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ได้ตาย นะฮะ ทำลายซากไปซะเพื่อความสุขเพื่อความเจริญ ของซากที่ไม่รู้อิโนอิเนละ พลังงานทั้งหลาย ก็จะได้ไปสู่สุคติกัน อ่ะทุกคนเลย เอ๊ะทุกคนก็เป็นศพหมดดีกว่านี่ที่นี่ อันนี้ศพใครเนี่ย
แทรกครับหลวงพ่อ
เหรอ โอเคเดี๋ยวผ้าเขาชักบางสกุลเพื่อเอาผ้าเนี่ยไปเป็นบางสกุลเป็นผ้าของพื้น